สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่น Lenso นะครับตัว Vision ตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปคห้ารูมาตรฐานนะครับคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่กับรถห้ารูทั่วไปได้เลยนะครับล้อตัวนี้เบิกใหม่ถ้าหน้าเว็บถ้าจำไม่ผิดวงหนึ่งประมาณเกือบ เจ็ดพัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้ นะครับมีตา Lenso อยู่นะครับเป็นล้อแท้นะครับผม turn มาเลยนะครับเป็นล้อขอบสิบแปด แปดนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปดนะ นะครับสวยงามชัดเจนนะครับ ล้อตัวนี้ลูกค้าท่านใดนะครับมองหาอยู่นะครับอยากได้นะครับลายมันแลดูแนว วี ไอ พี นะครับมาซื้อล้อที่ร้านเราไปใส่ได้นะครับไม่ต้องไปเสียเงินเบิกใหม่นะครับเบิกใหม่ชุดหนึ่งนี่เจ็ดสี่จะไปเกือบ สามหมื่น บาท นะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ